รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย mayashoppingcenter
พี่เอิร์ธแต่งตัวเสร็จหรือยังเนี่ย พี่เอิร์ธคะ แต่งตัวเสร็จยัง เจอกันห้องอาหารนะ
ตื่นมาตอนเช้าแบบนี้นะครับ อาหารมื้อเช้าถือเป็นมื้อสำคัญครับ อย่างที่นี่ครับ สิบแสน Luxury Hotel ริมปิง ก็มีอาหารเช้าหลากหลายแบบให้เลือก ซึ่งจริงแล้วนะครับในเครือ สิบแสน ยังมีอีกหนึ่งที่อยู่ที่แม่แตงครับ ชื่อว่า สิบแสน Resort and Spa แม่แตงครับ
และที่นั่นนะคะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติและรักความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเขาเป็นสไตล์ private villa ค่ะพี่เอิร์ธไม่ว่าจะมาทำงานมาเที่ยวมาประชุมมาทางครอบครัวพาแฟนมาเที่ยวหรือมาฮันนีมูนนะก็เหมาะมากเพราะว่าเขาสวยมากจริงๆแล้วก็น่าอยู่มาก
อืม คือโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้เยอะมาก
ใช่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้เยอะมากอาหารอร่อยแค่แบบมาพักก็สุขใจแล้วอะ
คือพูดง่ายๆน่าอยู่ไม่แพ้ที่นี่
ใช่ค่ะ
ถือเป็นโรงแรมที่เก๋เลยนะครับผมตกแต่งน่ารักมากครับอาหารเช้าก็เลิศครับแล้วก็บรรยากาศนี่สดชื่นมากๆริมแม่น้ำปิงนี่โอ้โหเขียวชอุ่มต้นไม้นี่ออกซิเจนเพียบเลย
โหยอากาศดีมากอ่ะ เมื่อเช้านี้ตื่นมาได้ยินเสียงนกเลยแบบจิ๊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 บโอ้โห
อืม ธรรมชาติมาก
ชอบชอบมาก แต่ว่าไม่ใช่แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ยาหยีจะพาพี่เอิร์ธไปชิมร้านข้าวต้มวุ้นเส้นขาแรง
ข้าวต้มก็ข้าวต้มสิครับวุ้นเส้นก็วุ้นเส้นเนี่ยจะมาขาแรงอีกโอ้โหงง double เลยอะ
แน่สงสัยแล้วละสิ ปกติแล้วเนี่ยเวลามาเชียงใหม่ คนทั่วไปก็จะนึกถึงอะไรไส้อั่ว
ไส้อั่ว ข้าวซอยข้าวนึ่งหรือข้าวเหนียวเงี้ย
ข้าวซอย อ่า น้ำพริกอะไรแบบนี้ แต่ว่าร้านนี้เขามีทีเด็ดอยู่ที่เมนูที่เขาคิดเองค่ะ
อ่า ครับ
ข้าวต้มวุ้นเส้นขาแรงจะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวไปชิมกันเลยในช่วงนัดกันกินค่ะ
และนี่แหละครับขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้นครับผมภายในร้านนะครับตกแต่งโทนสีสดใสมากเป็นสีส้มครับแล้วก็เป็นสีที่ทำให้เจริญอาหารยิ่งมาเห็นเมนูต่างๆครับยิ่งเรียกน้ำย่อยแล้วก็ทำให้การเจริญอาหารมันยิ่งมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับโลโก้ร้านก็น่ารักมากนะครับดูไกลด้านนู้นครับนี่เป็นเชฟครับใส่แว่นดำสวมหมวกเก๋ามากเลยทีเดียวว่าแล้วก็ขออนุญาตปรุงเมนูเด็ดๆโดยผมครับเขมชาติหน้า <laughs> เพื่อจะเอาไปเสิร์ฟนู่นครับคุณเกณฑ์หลงป่าด้านหลังนู่นนั่งรออย่างคุณนายมากเลยนี่ครับวุ้นเส้นน่ากินมากมาแล้วครับคุณเกณฑ์หลงป่า
โอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่เขมชาติหน้า
<laughs>
โหน่ากินมากเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
โหนี่พี่ทำเองจริงๆเหรอเนี่ยอืม
ตักเองใช้คำนี้ดีกว่า
ตัก <laughs> สำหรับคนที่อยากมาทานนะคะ ขอแนะนำเลยเมนูสุดฮิตของที่ร้านนะคะ
ครับ
ข้าวต้มวุ้นเส้นขาไก่ค่ะ
ไข่ลวกด้วย
โหไข่ลวกด้วย ขาไก่มาเป็นชิ้นๆเต็มๆ อันนี้นะคะเป็นข้าวต้มวุ้นเส้นไข่ต้ม
อืม
สำหรับคนที่ชอบไข่แบบสุก
แล้วก็ไม่ชอบกินไก่จะกินเป็นหมูก็ได้
แล้วอยากกินหมูใช่แต่ว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่พออยากจะกินขาไก่แบบสุดๆเต็มๆเพียวๆใช่
เพียวๆเอาคอลลาเจนเต็มๆ
เราก็มีเมนูนี้ค่ะ
ขาไก่ตุ๋นสูตรขาแรง
ขาไก่ตุ๋นสูตรขาแรงของที่นี่ซึ่งเป็นขาไก่แบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยค่ะถ้าใครได้กินที่นี่นะโหรับรองจานนี้ฟินกับขาไก่แน่นอน
เต็มเต็มอ่ะ ครับผม
แต่ว่าถ้ายังไม่สุดๆนะแนะนำอันสุดท้ายก็คือซุปกระดูกหมูค่ะพี่เอิร์ธคือเนื้อนุ่มเข้าไปถึงรสถึงข้างในเลยโอ้โหซุปใสสดคล่องคอ
แล้วคือนุ่มมากครับแบบว่าไม่ต้องมานั่งแทะแบบให้เสียกิริยาครับเพ่ราะว่าเนื้อเขานุ่มแบบว่าหลุดติดมาเลย
ใช ใช่ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทานเพราะเห็นเราทานแบบนี้หูรับรองต้องหิวอ่ะอิจฉาเราแน่นอนกับพี่เอิร์ธก็มาได้เลยที่ร้านขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้นเขามีสองสาขาแล้วนะ
ครับ
สาขาแรกเนี่ยเขาก็อยู่ที่สาขาสี่แยกแสงตะวันค่ะ และสาขาที่สองอยู่ที่ถนนนิมมานเหมินซอยสี่ค่ะ
ครับผมซึ่งมั่นใจนะครับว่าชาวเชียงใหม่วันนี้หลังจากที่เห็นเราสองคนปุ๊บเนี่ยต้องรีบอาบน้ำเลยแล้วก็ลุกมาเลย
ใช
เพื่อจะมาเริ่มต้นครับสำหรับเช้าวันนี้แต่ว่าจริงๆนะร้านเขาเปิดเที่ยงนะเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
่ โอ้โห
คือปกติข้าวต้มเนี่ยมันก็จะกินแบบช่วงเย็นๆสำหรับคนเหนือนะครับแต่ว่าคนกรุงเทพมั่นใจว่าทุกคนก็อยากจะพุ่งตรงมาที่เชียงใหม่อย่างแน่นอน
เหมาะมากเลยอ่ะ ใช่ ใช่
ว่าแล้วเราก็ชิมโชว์เลยละกัน
ชิมเลยเนาะเออไม่ไหวแล้วอะอดใจไม่ไหวแล้ว
เนี่ยวันนี้
อ่ะพี่เอิร์ธช้อนค่ะ
Stylish Avenue ครับเป็นแหล่งรวมแบรนด์แฟชั่นครับ
เชื่อว่าถ้าพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ คิดว่าแทบจะไม่มีใครที่ไม่เคยมาเลยค่ะ อย่างพี่เอิร์ธอ่ะแหมมาบ่อยแน่เลยอ่ะ
ใช้คำว่าบ่อยมากดีกว่าครับแต่ว่าก็มีความสุขทุกครั้งที่มานะเพราะว่าเชียงใหม่ครับเป็นเมืองน่ารักครับอาหารเหนือก็อร่อยครับล้ำลำชอบมากเลยทีเดียวอาหารเมืองแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้คนก็น่ารักครับและปัจจุบันครับเขามีย่านเล็กๆน่ารักน่ารักเกิดขึ้นเยอะมากเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์
ค่ะ ค่ะ ใช่ อย่างย่านที่ใครๆที่มาเชียงใหม่ก็ต้องมา ย่านนิมมานเนี่ยตอนนี้เขาก็มีแหล่งช้อปปิ้งที่ใหม่ค่ะ
อืม
นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วด้วย maya ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ค่ะ ว่านะถ้าใครได้ดูรายการเราวันนี้นะคะ ดีไม่ดีนะ จะตีตั๋วมาช้อปปิ้งกับเราที่เชียงใหม่เลย
เป็นไปได้ครับผมนะครับเพราะว่าที่นี่เรียกว่าเป็นศูนย์รวมทุกไลฟ์สไตล์ทุกวัยทุกเพศจริงๆครับหาร้านอาหารก็ได้
ใช่ ร้านอาหาร
ช้อปปิ้งเสื้อผ้าก็ได้เครื่องสำอางก็ได
เสื้อผ้า เครื่องสำอางอุ้ยแม่บ้านล่ะ
้ ได้หมดเลยซูเปอร์มาร์เก็ตอยากจะได้แม้กระทั่งดูหนังยังได้เลย
อุ้ย ครบขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปซอกแซกกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ เราสองคนก็มาอยู่ที่หน้าริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ โอ้โห พี่เอิร์ธนอกจากความอลังการอย่างเงี้ยนะคะ ที่เนี่ยเขายังเป็นศูนย์รวมด้านวัตถุดิบที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ด้วย
ใหญ่สุดและของเขาก็ดีสุดจริงๆด้วยนะครับแล้วคอ่นเซปต์ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาน่ารักมากเดินเข้าไปเนี่ยไม่ได้นึกว่าช้อปปิ้งอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทยเลยเพราะคอนเซปต์ของเขาเป็น
ใช ใช่ค่ะ
Japanese Premium Supermarket ของข้างในน่ารักน่าเลือกซื้อหามากเลยทีเดียวครับ
ใช่โหพี่เอิร์ธทำการบ้านมาดีมาก อย่างนี้เราไปช็อปกันเลยดีกว่าเนาะไป
ไปเลย มีกระเป๋าฝากก่อนปะ
ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ครับเราสองคนหลังจากที่ช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จแล้วเรียบร้อยครับก็มีอีกหนึ่งส่วนน่ารักมากครับตกแต่งน่ารักคล้ายๆกันเลยนะครับนั่นคืออาจิรีสอร์ทครับ
อาจิ Restaurant นะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์ Japanese Fusion โอ้โหแค่ได้ยินชื่อทุกคนต้องสงสัยแน่ๆว่าเป็นเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวยาหยีพามาให้ดูเลยดีกว่าว่าน่ากินขนาดไหนนะคะ
นี่ครับ
นี่เมนูแรกเลย เป็นสเต็กเนื้อมัตสึซากะค่ะ แต่ที่พิเศษและเก๋ของเขาก็คือเขามีซูชิเนื้อด้วยค่ะ
อันนี้คาปริอาดอครับแหมปาดแล้วก็ชิมเลยเป็นชีสสดใช่แล้ว
โห ทานคู่กับขนมปังใช่ตักให้หน่อย
ตักให้หน่อย เด็กคนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพอแล้วนะ แล้วแบบห้ามแล้วอันนี้ของพี่ทั้งหมด ซาวดนตรีคือแบบอยู่เหมือนอยู่เกียวโตอ่ะ
นี่ ถ้าพี่กลัวอ้วนก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้
โอเคแต่พี่เหมาจานนั้นนะ
อ้าวทำไมเอาไปคนเดียว
เอาก็มันเป็น main course อันนี้
หืมนึกว่าสั่งไว้ให้
เปล่าของพี่
หืม
ได้ได้ได้
มาถึงแล้วค่ะ ร้านดาราเทวีพาทิสเซอรี่โอ้โห ร้านนี้นะคะ ขนมเด็ดของเขาก็คือมาการองนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม
แม้แต่ดาราหลายคนก็ต้องบินมาซื้อถึงเชียงใหม่เลย
ถูกต้องครับเพราะดังมากๆครับแล้วตอนนี้นะครับไม่ต้องออกนอกเมืองไปถึงนู่นเลยครับผมกลางเมืองแบบนี้แถวแถวนิมมานเนี่ยมีแล้วอยู่ที่ maya ครับ
มาถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ชั้นสองครับผมมีความเก๋นะครับที่นี่ครับนี่ Stylish Avenue ครับเป็นแหล่งรวมแบรนด์แฟชั่นครับทั้งในและก็ต่างประเทศเก๋ๆเยอะเลยครับ ไปทางไหนดีอะ นัดกันทุกวันหยุด
สุดๆทุกไลฟ์สไตล์
นัดกันที่แปดครึ่งครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่ที่ชั้นสามของห้าง maya แล้วค่ะพี่เอิร์ธคะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า
ครับ
Digitech ค่ะ
ครับผมนะครับก็เรียกว่าจริงๆครับ Digitech ก็คือดิจิตอลบวกกับเทคโนโลยีครับทุกอย่างที่มันเป็นแบบว่าทันสมัยสมาร์ทโฟนครับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์กล้องดิจิตอลทั้งหมดอยู่ในชั้นนี้โซนนี้ทั้งหมดเลยครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของห้าง maya อยู่ที่ชั้นสี่ครับนั่นคือที่ที่เราอยู่นั่นเองแหล่งรวมร้านอาหารครับมีแบรนด์ระดับอินเตอร์เยอะมากครับแบรนด์ระดับ local ก็มีและที่เก๋มากก็คือ food court ด้านหลังของเอิร์ธเนี่ยครับที่เรียกว่าฟู้ดล้านนาครับเขารวบรวมเอาร้านดังๆเก๋ๆที่ต้องต่อคิวกินอยู่ข้างนอกในเชียงใหม่มาไว้ที่นี่อยู่ในห้องแอร์สบายๆครับ
ไม่ได้มีแค่อาหารเท่านั้นนะคะพี่เอิร์ธเพราะว่าที่ชั้นนี้เนี่ยยังมี maya แฟนตาเซียด้วยค่ะโอ้โหเป็นสวรรค์ของเด็กน้อยน้อยพี่
เหมาะกับพี่เลย <laughs>
เด็กน้อยแล้วก็วัยประมาณยาหยีนั่นแหละเล่นเกมกันค่ะ
เหมาะมากอ่ะมีรถหยอดเหรียญ ร้านเด็ดร้านนี้คือตูบกาดฮิมปิงครับผมนะครับบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ครับคนเชียงใหม่ก็ไม่ต้องบินไปกรุงเทพเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ดีไม่ดีคนกรุงเทพครับบินมาเพื่อมากินร้านนี้ด้วยซ้ำไป เอาอะไรดีเนาะ น่ากินไปหมดเลยอ่ะ ขนมจีนคุณนายแม่ครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่คนแน่นตลอดเวลาครับนอกจากเขามีหน้าต่างๆครับก็คือน้ำเงี้ยวเชียงใหม่แกงไตปลาแกงเขียวหวานที่ปกติกินขนมจีนอันนี้ทั่วไปครับแต่ไฮไลท์เด็ดของเขาเมนูนี้เลยครับน้ำยากะทิไข่ปลาสลิด น้ำ <gasps> ลายหก <laughs> อยู่เมืองเหนือจะไม่มีอาหารเหนือก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับนี่คือจันเจ้าข้าวซอยครับเขาก็จะมีข้าวซอยหลายหน้าเลยทีเดียวแล้วก็ความเก๋ก็คือเขามีขนมจีนน้ำข้าวซอยด้วยเก๋มากเลยแล้วก็เด็ดมากที่เขาบอกว่าไฮไลท์จริงๆคนสั่งเยอะก็คือข้าวซอยทะเล ลองปะ โอ้โห อย่างอิ่มเลยครับ งั้นเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับ
เดี๋ยวยายีพาไปทำกิจกรรมสนุกๆย่อยอาหารกันค่ะ
ความเก๋ของ maya นะครับนั่นก็คือแคมป์นั่นเอง Creative
อ้าว มากันนานแล้วเหรอคะแหมก็มาถึงเมย่าแฟนตาเซียทั้งที่จะไม่ให้ยาหยีเล่นได้ยังไง มันสมวัยมากๆ ของเล่นแต่ละอย่างก็ จำได้เลยว่าแบบตอนเด็กๆเล่นตลอดอะค่ะ อันนี้อุลตร้าแมน พี่เอิร์ธทำอะไรอะนี่มันเกมของเด็ก เอามานี่เล่นเอง
<laughs> อย่า ขึ้นมาที่ชั้น ห้า นะครับ เป็น Cinematic Arena ครับ ขึ้นมาก็เจอนี่เลยครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ครับ เป็นโรงภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดที่เชียงใหม่ครับ
ใช่ค่ะ แค่ขึ้นมาก็รู้สึกแล้วว่าแบบมันอลังการและใหม่มากๆเลยอยากรู้แล้วว่าว่าข้างในอ่ะจะหรูขนาดไหนใช่
มันจะหรูขนาดไหนอ่ะตามเข้าไปครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema นะครับ โรงภาพยนตร์ที่ maya ครับ นอกจากดีไซน์จะสวยงาม เลิศหรูอลังการเก้าอี้นั่งสบายดูหนังสบายแล้วเนี่ยนะครับ ระบบเสียงก็ไม่ธรรมดาด้วยครับ เขาเป็นระบบเสียงแบบดีที่สุดในโลกครับ ที่เรียกว่า Dolby Atmos นั่นเองนะครับ คือมา สามร้อยหกสิบ องศาทุกทิศทาง ซ้ายขวาแม้กระทั่งข้างบนครับ เฮลิคอปเตอร์มา <laughs> อีกหนึ่งความเก๋ของ maya นะครับนั่นก็คือแคมป์นั่นเอง Creative and Meeting Place ครับ
ค่ะหรือว่าวัยรุ่นเราจะเรียกกันว่าห้องสมุดสไตล์คาเฟ่ค่ะ
เพราะว่าสามารถมาอ่านหนังสือได้ทำรายงานได้ประชุมก็ได้
ใช่ มีของกินมีห้องประชุมส่วนตัวแถมที่สำคัญเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ไฮโซมาก
น้องเหมาะกับวัยรุ่นวัยเรียนแบบว่ายาหยีอะ
ไม่ต้องเปลืองแอร์ที่บ้าน
วัยรุ่นวัยเรียน
ยังเรียนอีกเหรอ
จะมาอ่านหนังสือ อยากเข้าไปแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน วันนี้สนุกมากเลยค่ะพี่เอิร์ธโหมีอะไรให้ดูเยอะมากอ่ะ
ครับผม ถูกต้องครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทุกไลฟ์สไตล์ที่เรานำมาฝากกันนะครับผมเห็นไหมล่ะว่าเชียงใหม่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติซึ่งมีสีสันและก็ความน่ารักมากๆโดยเฉพาะที่นี่
ค่ะ ใช่
maya วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ maya ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ครับ
และโรงแรมที่พักสวยๆค่ะ สิบแสน Luxury Hotel ริมปิงค่ะ
ทำให้เราสองคนแล้วก็ทีมงานนอนหลับสบายมากเลยทีเดียวแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดกันทุกวันหยุด
สุดๆทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
กับนัดกันที่แปดครึ่งครับเจอกันวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้า
ค่ะ ทางช่องเก้า Modern ไนน์ ที วีค่ะ
สวัสดีครับ
บอลลูนจะขึ้นไปสูงประมาณ สองพัน ฟุต หรือว่าประมาณ สามร้อย กว่าเมตรนั่นเองนะคะ
นัดกันที่แปดโมงครึ่ง นัดกันที่แปดโมงครึ่ง